แย่งลงแรงงานกันหมดแล้วเนี่ย
ศิษย์เก่าสัมมาสิกขาร่วมกันทำความสะอาดให้กับบ้านญาติธรรมที่ถูกน้ำท่วมณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อเป็นการร่วมกันซับขวัญชาวใต้ครั้งที่ 3 ค่ะ ด้วยการขนของในบ้านที่ถูกน้ำท่วมทั้งหมดออกมาทิ้ง 99% นะคะ ของจำนวนมากก็ล้วนมีร่องรอยความทรงจำค่ะ เช่นตุ๊กตาในวัยเด็กของเจ้าของบ้านที่เก็บมาแล้วไม่ต่ำกว่า 20-30 ปี ก็จำใจต้องทิ้ง เพราะว่าถูกน้ำท่วมแล้วนะคะ
พี่คะบ้านหลังนี้น้ำท่วมถึงไหนคะ
ถึงประมาณหน้าอกครับถ้าในบ้านแต่ถ้านอกบ้านก็จะลงไปอีกก็จะประมาณคอ
ค่ะ
อืม
แล้วได้มาดูบ้านเปล่าคะ
ไม่ได้ดูเลยครับตอนน้ำท่วมไม่ได้กลับเข้ามาเก็บบ้านเลยครับก็
โอ้อพยพไปอยู่ไหนกันหรือว่าอยู่ที่ไหนคะตอนน้ำท่วม
พอดีอยู่ทุ่งลุงกันครับผมก็เลยที่บ้านก็เลยไม่ได้เก็บก็สภาพก็จะที่เห็นนะ
อ่าฮะ
ของไม่ได้เก็บเลยครับ
มาถึงบ้านตอนแรกเป็นไงบ้างคะ
ตกใจครับโอ้โหไม่นึกว่าจะปกติปีนี้น้ำที่นี่ยังไม่เคยขึ้นนะครับในบ้านแต่ว่าปีนี้ขึ้นมาสูงมากก็ตกใจจริงๆครับแล้วของก็เสียหายหมดแล้วชั้นหนึ่งก็ทิ้งซะ90%เลยครับ
อะไรที่รู้สึกเสียดายที่สุดมีเปล่าคะ
เสียดายที่สุดครับ
ค่ะ
อาจจะเป็น
น่าจะรีบขายกระดาษทิ้งไปซะ
<laughs> เสียดายที่สุดคือไม่ได้เคลียร์ของก่อนน้ำท่วมเลยนะครับที่จริงอยากจะเคลียร์ตั้งนานแล้วเพราะบ้านมันก็มีของที่เราไม่ใช้อยู่ เยอะแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำก่อนมันก็เลยกลายเป็นสภาพแบบนี้เราไม่ได้ ทำสิ่งที่อยากที่ควรทำไว้ก่อนตั้งแต่แรกครับก็เลย เหนื่อยตอนหลังครับ
ค่ะแต่เราก็ไม่ได้รู้อะเนาะว่ามันจะท่วมขนาดนี้นี่นา
ใช่ใช่เราก็ไม่คิดนะว่ามันจะท่วมขนาดนี้จริงๆครับ
ค่ะ
ขั้นตอนการทำงานค่ะ เราค่อยๆขนสิ่งของทีละอย่าง ใส่ท้ายรถกระบะ แล้วก็นำไปเททิ้งค่ะ รอให้ทางเทศบาลมาเก็บ ช่วยกันล้างบ้านให้สะอาดค่ะ สิ่งของทุกอย่างที่ถูกน้ำท่วม มีน้ำหนักมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยนะคะ เจ้าของบ้านเคลียร์เองมา 3 วัน บ้านยังไม่มีทางเดินเลยค่ะ แต่พอได้รุ่นพี่ศิษย์เก่าสัมมาสิกขาฝ่ายชายที่แข็งแรงมาร่วมด้วยช่วยกัน ถึงกระนั้นก็ยังใช้เวลาทั้งบ่ายเลยนะคะ กว่าภารกิจจะสำเร็จลุล่วง ก็ขออนุโมทนากับรุ่นพี่ศิษย์เก่าสัมมาสิกขาทุกคนค่ะ นี่ก็ถือเป็นวันแรกในภารกิจในการช่วยล้างบ้านนะคะ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ เป็นงานที่หนักมากเลย แล้ววันต่อไปเราจะไปผจญภัยที่ไหน ที่บ้านหลังไหนก็รอติดตามกันด้วยนะคะ เมื่อเห็นเหตุการณ์ในวันนี้ทำให้นึกถึงคำสอนของหลวงปู่สมณโพธิรักษ์ที่ท่านเคยให้โอวาท เมื่อครั้งที่ชาวกองทัพธรรมมาซับขวัญชาวใต้ครั้งที่ 1 ในภัยพิบัติสึนามิ วันที่ 19 มกราคม 2548 ที่ว่า ที่เรามาทำอย่างไรที่จะมาขอแบ่งปันความทุกข์ อาตมาก็คิดได้แต่ว่าเราไม่ต้องมาแสดงอะไรหรอก เราไม่ต้องมาทำอะไร เราไม่ต้องคิดอะไรเลย เรามาเป็นเราด้วยความจริงใจ ด้วยความเป็นจริงที่เราเป็น เท่านั้นแหละ แล้วมันจะออกมาเอง เห็นเอง เมื่อเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ คำสอนของหลวงปู่ก็ลอยขึ้นมา ถึงหลวงปู่ท่านละสังขารแล้ว แต่ลูกหลานชาวกองทัพธรรม ก็จะร่วมกันสืบสานคำสอนที่หลวงปู่เคยสอน และเคยพาลูกหลานทำค่ะ